สวัสดีครับ แสตมป์ล้อซิ่งครับ ชม มิวเอ็กซ์ นะครับ เข้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนโช๊คพร้อมโหลดนะครับ หน้า 1.5 หลัง 2 นะครับ โช๊ค monotube dts นะครับ นี่แก้ล้อแบะตั้งศูนย์เรียบร้อยดูครับ มุมล้อร้านเรา แก้ยางกินในเรียบร้อยครับ นี่ ตรงสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้ามาเป็นเดิมๆเลยนะครับล้อเดิมขอบ 20 ยางก็เป็น Nitto SD ล้อเป็น เม้งนะครับ โช๊ค dts monotube ครับสปริงเดิม โอเคครับ